อุตุเตือนทั่วทุกภาครับมือฝนตก กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยเกี่ยวกับฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ได้แก่ จังหวัดตาก พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ บึงกาฬ และนครพนม ประชาชนควรระมัดระวัง อันตรายจากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และดินโคลนถล่ม คลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิต่ำสุดทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง